Claiming the objective.
The point is mine. You're welcome to join me.
Objective A captured. Commence attack on
Heroes never die.
I am claiming the objective.
I'm taking the point.
สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ พบกับผม KamataPlay นะครับ แล้ววันนี้ก็กลับมากับ Overwatch แล้วนะครับฮีโร่วันนี้ที่ใช้ก็คือ McCree นะครับ ก็เป็นคาร์บอยตัวนี้นะครับ ซึ่งคลิกซ้ายก็จะยิงทีละนัดนะฮะ คลิกขวาก็ยิงเป็นชุดอย่างนี้ shift ซ้ายก็ dash นะฮะ กด E นะฮะเพื่อ stun นะครับ แล้ววันนี้เราก็ต้องบุกไปยึดตรงจุดนั้นให้ได้นะครับ โอเค ก็มีแบทชั่นนะดีว่า แล้วก็มีเมอร์ซี่มาคอยช่วย heal นะครับ วันนี้ชวบฝั่งนู้นยังไม่มาเราขอหลบเข้ามาตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะเราก็ไม่ใช่พวกที่จะ โอ้นี่หลบก่อนโอเค ตอนนี้เราก็เริ่มยึดแล้วนะครับเดี๋ยวรอใครมาใกล้ๆนะครับ จะลอง stun เมื่อกี้ทีมคิวสุดยอด โอเค โอ้ นั่นไง เดี๋ยวหลบก่อนนะครับ อู้ อู้ นี่ สวยงาม <laughs> เดี๋ยวขอหาเลือดแป๊บหนึ่งนะ หรือไม่ก็ต้องกด อู้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขอบคุณครับ อยู่ไหน นี่ นี่ นี่อันตินะครับ นี่ โอ้โหแล้วก็โดน กำลังจะอธิบายเลย โอเคนะครับ แต่เพื่อนเราน่าจะเคลียร์ได้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวรีบกลับไป นะ ก็เป็นคลาสที่หลายคนชอบเหมือนกันนะครับเพราะก็สามารถ <laughs> เก็บได้แล้วก็สตันได้ที่สำคัญนะครับ โอเค นี่ นี่ ริปเปอร์ อ๋อ โอเค ตอนนี้ก็ได้ 85% แล้วนะครับ ก็อีกแป๊บหนึ่งก็น่าจะ ชนะนะครับ โอเค เราเข้าไปลุยซะหน่อย ดีว่าจะยิงใช่ไหม นี่ ดีว่าไม่ช่วยเลย <laughs> โอเค สวยงาม ก็มาถึงด่านต่อมาแล้วนะครับ ก็ถ้าชนะอีกสักรอบก็จะ victory แล้วนะครับ เราก็ต้องมายึดจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องรีบไปก่อนที่ฝั่งนู้นจะมาถึงนะครับ โอเค มากันยัง โอ้ย นี่ หลบ สวยงาม อยู่ไหน โอเค แล้วก็ทีมคิวไปนะครับ สวยงามมาก โอเค เราก็ต้องพยายามป้องกันตรงนี้นะครับ ให้ได้ถึง 100% เอ๊ะ เดี๋ยวขอไปดูฝั่งนี้หน่อย ชวบ ไหน ชวบ นี่ สวยงาม เอาแบทชั่นมา สวย โอเค 32% แล้ว ชวบ ไหน ใครมาทางนี้บ้างไหม ชว บ โอ้ไปทางนู้น อ้อมมาหน่อย โอ้ยอุ้ย นี่ โอเค เดี๋ยวรอมันมาครั้งต่อไปนะฮะจะได้ใช้อันติให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับก็มาดูว่าคราวนี้จะพลาดหรือเปล่านะครับ โอเค ยังไงวันนี้ก็ถ้าเสียงเปลี่ยนไปหรือว่าอะไรก็วันนี้ลองทดลองใช้ใหม่ๆดูนะฮะก็ได้อีก feel หนึ่งนะครับ นี่ นี่โอ้โหได้แค่ตัวเดียวตัวนี้ นี่ ทีมคิวนะครับก็ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับทุกคนก็เล่นกันอย่างสวยงามเลยนะครับโอเค Victory แล้วนะครับ mccree นะครับตัวแรกเลย เสื้อเขียว แล้วฟาร่าก็เลยได้ Play of the Game ไปเนี่ยมาดูกันนะครับว่า จุดไหนตัวที่หนึ่ง โอ้โห โอ้โห แล้วก็ตกไปอีกตัวนะครับโอเค ยังไง part นี้ก็จะขอ leave ไว้เท่านี้นะครับถ้าชอบและอยากติดตามอย่าลืมกดไลค์หรือ Subscribe นะครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ